สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง ยี่สิบเจ็ด October นะครับ วันนี้วันนี้อีกแล้วครับ เราก็จะมา รีวิว ตามหน้าปกเลยครับผม นั่นก็คือ
แล้วก็คือ
สองสิ่งนี้นี่เองครับผม นี่ก็คือซอสสโมกกี้ นะครับบาร์บีคิว และไม่ใช่แค่นี้ครับทุกคน เขาบอกว่าถ้ากินกันนี้ รวมกับสิ่งนี้ครับผม นั่นก็คือไก่สไปซี่ แล้วจะ เลิศงั้นเราจะมาลองกินกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปเว็บก่อนนะครับทุกคนทุกคนผมก็มาแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการชิมก่อนอันดับแรกเราจะมาชิม เลย์รสบาร์บีคิวก่อนนะครับซอสสโมกี้บาร์บีคิวว่ามันเป็นเช่นไรไป เวอร์แค่นี้ทุกคนดู
รสชาติไปก่อนรสชาติจะเป็นประมาณไหน
คือการรมควันใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
คือสโมกี้นะ สองชิ้นแล้วกัน รู้สึกว่าชอบซอสนะซอสอร่อยซอสค่อนข้างอร่อยครับผม ต่อไป เวฟมาแล้วนะครับทุกคนเวฟมาแล้ว โอ้ อา ร้อน ร้อนแท้ดิร้อนแท้ดิร้อนแท้ เรามาชิมกันก่อน เขาว่าสไปซี่จะอร่อยขนาดไหนเรามาชิมกัน อืมเบอร์เกอร์อร่อยว่ะ เออเบอร์เกอร์อร่อยชอบชอบชอบเออชอบเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์อ่ะซื้ออีกอันนี้ซื้อฉันซื้อเธอแน่นอนเบอร์เกอร์ว่าถ้าเอาอันนี้นะทานกับเบอร์เกอร์จะอร่อยมากกว่าเดิม แล้วเราก็ใส่นี่ไปแล้วทุกคน โบ๊ะเข้าไปเห็นไหมโบ๊ะ โบ๊ะลงไป แล้วก็ประกบ เห็นไหม
แล้วก็กิน
รู้สึกว่า มันอร่อยเบอร์เกอร์อยู่แล้วผมรู้สึกว่าอร่อยเบอร์เกอร์มันอร่อยอยู่แล้วนะครับ พอเราใส่ เลย์รสอันนี้ไปใช่ไหม มันให้มันทำให้แบบว่าอันนี้มันจะนุ่มใช่ไหมทุกคนแล้วมันรวมกับอันนี้มันจะกรอบ แต่รสชาติส่วนตัวผมรู้สึกว่าเบอร์เกอร์มันก็กลบอันนี้อยู่แล้วนะมันกลบอันเนี้ยมันไม่ค่อยได้รสชาติเพราะว่าซอสเนี้ย มายองเนสมันอร่อยอยู่แล้วนะครับมันก็เลยรู้สึกแบบเออมันไม่ได้ไม่อะไรแต่รู้สึกว่ามันแค่รู้สึกว่ามันกรอบขึ้น ย้ำว่ากรอบขึ้นนะครับประมาณนั้นแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย รู้สึกกรอบขึ้น ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันรวมกันแล้วแบบ มันว้าวไม่นะครับรู้สึกว่า มันก็คือผมชอบโดยส่วนตัวตอนนี้ชอบเบอร์เกอร์อยู่แล้ว เบอร์เกอร์อร่อย อืม แต่เนี้ยรวมพอเอามาใส่รวมกันอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมีรสชาติที่กรอบมีอะไรที่มันกรอบๆกรุบๆมากขึ้นเท่านั้นเองแค่นี้เองครับ ไม่ถึงกับแบบเฮ้ยมันต้องแบบรวมกันแล้วว้าวขนาดนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นมาประมาณนัก ร้อยหรือสิบไปให้มันหนึ่งประมาณเนี้ยแค่เนี้ยแค่นี้จริงๆครับไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถามว่าจะซื้อกินก็คงจะซื้อกินอันนี้เดียวอะ เบอร์เกอร์อร่อยอันนี้อร่อยจริง อืมอร่อย เบอร์เกอร์เป็นพวกมายองเนสที่เขาใส่ลงมาด้วยผมว่ามันอร่อย ก็ทำให้แบบรู้สึกแบบโอ้ยโอเคอะว้าวแต่ชอบนะซื้อแน่นอนอันนี้เบอร์เกอร์ผมซื้อซ้ำแน่นอนว่าต้องไปซื้อ
อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง หรือว่าหิวอะ ก็ไม่นะ กินแล้วนะ
กินอีกทุกคน อืมเป็นที่ซอสเลยอะพอซอสรู้สึกแบบดีขึ้นมาก เออผมชอบนะเป็นครั้งแรกที่กินเบอร์เกอร์แล้วอร่อยขนาดนี้รู้สึกว่าชอบ มันไม่ได้ชอบว้าวแต่คือแบบเฮ้ยกินแล้วแบบ คือเคยเคยกินคำแรกรู้สึกแบบเฮ้ย อร่อยมันก็คือทำให้เรารู้สึกแบบเออเราอยากกินอีกประมาณนี้ไม่ได้แบบว้าว มันเลิศขนาดนั้นไม่นะแต่รู้สึกว่าประทับใจครับ เต็มสิบผมให้เบอร์เกอร์อยู่ที่แปดเก้า ให้สำคัญผมซื้ออีก แล้วสรุปก็คือถ้ามันรวมกันแล้วผมรู้สึกว่าไม่ได้คือว้าวอะไรขนาดนั้นอาจจะเพิ่มมาประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ได้มากเลย แต่ถามว่าได้กินคนเดียวไหมกินแค่อันเดียวครับเบอร์เกอร์อันนี้ก็อร่อยนะกินแยกก็อร่อย อันนี้ก็ให้อยู่ที่ประมาณหกเจ็ด ประมาณนี้ทุกคน เป็นว่ามารีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามัน featuring กันแล้วมันเป็นประมาณไหน ใครอยากกินอยากโดนหรือว่า มีคอมเมนต์ที่ว่าเฮ้ยมันอร่อยมากกว่าหรือแบบเฮ้ยพี่มันไม่เข้ากันเราไม่เข้ากันนะ มาเม้นใต้คอมเมนต์นะครับบอกปอหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะจะได้รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทุกคนจะได้เตือนนะครับปอนจะพยายามทำคลิป บ่อยๆนะ แล้วมาชมกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เฮ้ยอย่าลืมสามารถไปตามได้ที่เพจด้วยนะเพจก็เหมือนกัน ยี่สิบเจ็ด October ไปตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย